แม่ครับ แม่ แม่ตื่นหรือยังนี่
มันตะลุกเดี๋ยวนี้น่ะ
ไปเบิ่งนี่แหน่
เข้าห้องน้ำเอออีหยังน่ะ
รบกวนไปเบิ่งนี่แหน่นี่
ไปเบิ่งหยัง
หนุ่มเอสหนุ่มเอสแม่
เป็นหยัง
กลับมาเบิ่งแม่แป๊บหนึ่งครับ โอ้ย
โอ้ย นอนข้าวหนึ่ง เมื่อย หาเกิดก่อน
ห้องแซวสะห้องให้ผมมานี่ครับแม่นึกว่าเป็นหยัง
ใช่หลัง
นั่นน่ะ
อืม ปลาอะไรมาโพดโพบักโมบักแตง
นั่งใส่ดางขาดเนาะแม่
ฮะ
ดางขาดแหบ่มีครับนั่นใส่ดางขาด
ขาดแบบไหน
แต่ว่ามันมันบ่สมบูรณ์นะแม่ อัน
อ๋อ
คนก็ถามหาว่าหนุ่มเอสหนุ่มเอสจังไดนี่นั่งก็หามาครับเอามาสองกระสอบครับ
อู้ได้บ่แม่นหน่อย
ครับ
หงอปลาบาใบ ผู้ขั้วไปทางไหนเนาะผู้ขั้ว
นั่น สงสัยพักอยู่มั้งอ่ะเดี๋ยว
ขั้วมาขั้วป่าเด้อ
นั่นพุ่นห้องหาทั้งพุ่นทั้งพุ่น
ฮะ
พุ่นทั้งพุ่นก็ห้องหาอยู่
เอา
พุ่น เอ้ยพุ่น
โตไปโตไป ได้บักหลาย
เงาะปลาบ้าใบ
งอปลาบาใบหาป่า
เอ้ยเบิ่งเนี่ย ถ้าพี่น้องป้องไปพี่ป้านาอาเพิ่นเบิ่งเนี่ย อุ้ย
ปาด น้ำห่วยว่าท่านได้เศร้ามาอยู่ติ
บ่แม่
ท่านได้เศร้าไหลอยู่ติน้ำห่วย แม่สวมเขาเลยติ ปาดกูด่า
โอ้ยเขาแม่สารข่อย
อันนั้นมันหยังคนล้นอยู่นั่นมันแฉติน่ะ
โอ้ยอย่าว่าต่อ
นั่นแม่คนล้นอยู่นี่ เดี๋ยวไป
ไขมอนไขมอน
สวัสดีครับหนุ่มเอส
เบิ่งพี่น้อง
สวัสดีครับ
ปาดโพดโพบักโม่บักแตง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะปวด
เป็นยังไงบัดนี้แม่
มามามาปลดปลา
ปวดโพ่บักโม่บักแตง
ปลดโป้ครับ
จนว่าได้เอิ้นไทบ้านมาปลดซอยพี่น้องมาเบิ่งดู
เอ้ย
โพดโพบักโม่บักแตงนี่ดิ
จวดจ้าดฟาดบึ้ม
แม่แม่
เออ
เงาะปลา
เบิ่งนี่
ปาดตู่บักใหญ่
หากินมันครับ
คือพวกเจ้าตึกแหให้เจ้าตึกโหลดหันปวดกำ
ไม่ได้ค่อยได้ไหม
บ่ค่อยได้
นาย ผู้ป่านนางเมืองจะว่านี่
สูหาด่างบ่ได้แม่นบ่ใส่ด่างดีกว่า
ไม่ค่อยได้ไหมนะจะว่าจะว่านี่มิแต่ตะตองหรือว่ามันก็มู
อืม
เจ้าว่าไผนี่
ฮะ
เงาะป่า
เงาะปลา
หัวปลาเจ้านั่นก็ถอดขาบค่ะ ผู้เจ้าอย่าว่า
ตอนนี้
กำลังสิลอก
เด้อ
อุ
เขาว่าท่านได้รอ้
กำลังสิลอก
ย
ขาบเนาะ
อ่อนซ่อน
อันนี้บ่ทันได้ถอดขาบซื่อๆได้แค่มุดมุดน้ำหาปลาซื่อๆได้นี่
สุดยอด
สังทองเงาะปลาบัดนี้เคยทั้งหกทั้งเจ็ดก็ไปหาบัดไปตึกโหลดนั่นซุ่มเคยทั้งหกทั้งเจ็ดไปตึกแม่นบ่
ตัดดังมันขาดมันหลังมัน
ไปตึกก็บ่ได้จ้าคน
โอ้ตัดหู
บ่ได้ไหม
บัดนี้ ส่วนสังทองเงาะปลาบ่ได้ เงาะปลานี่เอาเข้าติด <laughs> ติดดังมุดน้ำไปก็ได้
ความสามารถเฉพาะตัวเนาะ
สู่เคยลาบ่ได้เลย
นี่
เคยลานี่เคยทั้งหก อันนี้เป็นเป็นลูกเคยลา หาป่าหมันก็มือไป
ลงมื้อเช้าติหรือลงตอนใด
ต้องหันนี้
โอ้ลงหัน
บ่เอาเก้าอี้มานั่งแน่ปวดขา
ลงวังหันได้นี่
ว่าอยู่แม่คุ้มบ่ว่าอย่างหาย
ปวดดัง หาเก้าอี้มานั่งแน่ตีละปวดขาปวดแข้ง
ฮะ
ใครวะ
ปาดทางดีกับพ่อ
เก้าอี้มาให้นั่งโคดแน่นั่งปวดขา
ปาดเลยปุ๋ยปานนั้นบัดนี้นะ
เอาเอาปวดซอยกัน บัดนี้ก็ดังไฟขึ้นตัวบัดนี้
เป็นยังแม่
ไม่
ตำไว้ตำหุ้ง
หุ่งตัว
จี้ตำหุ่งเดี๋ยวเดี๋ยวยาสิตำสู้กิน
งา งาตำหุ้ง จ้า
เออปวดปวดปวดเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวให้อันน้องมัด
นี่ว่า ย่างนี่เราก็
เออย่างว่ามีหอดป่านี่มีหอดป่า
ตำหุ้งงา แม่สดสดอยู่แม่นี่แม่
คุณปลานิ่งสดๆย่างเลยแม่
นี่เรามันแสบ
เนี่ยนี่แหละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
พอดีเลย
เดี๋ยวสิบอกน้องมัดขั้วป่าก่อนทั้งฝุ่นกับบักหลายเลย
อุปกรณ์การลอยน้ำของเขาบ่
พุ่น เบิ่งนะยังนั่น
อ่า
ใส่อุปกรณ์เจ้า
นี่อุปกรณ์การลอยน้ำนี่
โอ้ย
อันนี้ไปมาทั่วทิศแล้วนี่นี่ก็จะเป็นชลบุรีชะอำไปมาหมดแล้ว
คือว่า
เอา ไปติ๊กน้ำมันที่เขาไปขายที่พุ่นไหม
เอาอันนี้เอานี่ร้อยแบบไหนเอามัดใส่อีหยัง
ฮะ
เอามัดใส่อันไหน
ก็มัดใส่กันแล้วก็เขาก็ขี่อ่องลองอ่องลองไปเลย
เอาเสื้อสู้สีบ่ล่ะ
เอาสิ
ซื้อ
เออวันนี้ปวดง่ายเหรอพ่อม
มีเขียสู้ชีพบ่บัดนี้เสียสู้ชีพ
ซื้อเอาที่ล่ะบ่กี่บาท
อื
บ่หันมาท่านได้หูจักกันจังหวะมัน
ม เอาเสียสู้ชีพบ่ โอ้
เอ้ย
อันนี้เขาเอิ่นว่า
ตัวเอามานี่
ความสามารถ ความสามารถเฉพาะตัวเบิ่งข้าวโพดนางก็เป็นหมากเมื่อล่ะ
นี่ครับ เนี่ย
ตาใหญ่ก็ได้
ทั่วก็เป็นหน่วยเนาะ
ฝีมือนางล้วนๆ
มีอยู่สามหน่วย
อันนั้นก็ของสันอันนี้ก็ของสันอันนั้นก็ของสัน
เอาว่าจะเอาซุปตัวน้อยๆ
ปาดเบิ่งเบิ่งดูตะไคร่นางก็งามแล้ว
ของเงาะเบิดแล้วนี่
แม่เป็นตาลุตน
โอ้เงาะปลาอยู่อยู่หัวสวนใช่สวน
ได้กินงอนงอนนี่ล่ะบ่พ่อยา
แม่เป็นตาลุตนอยู่ผู้เดียว
เออไป
แม่ป้าเจ้าอยู่ไหนน้ำท่วมเขาแล้ว
น้ำท่วมเขาไปเบิ่งไปเบิ่ง
<laughs>
ไปเบิ่งมาท่านขอพระท่านได้เห็นน้ำท่วม
ในตัวน้องให้
เป็นตาลุตนเพิ่นครับ
เขาแล้ว น้ำท่วมเขาไม่ป้าข่อยไปเบิ่งกัน
พวกเราน้ำท่วมเขาจะไปนี่
น้ำท่วมอีหยังสังกะสี
น้ำท่วมลูกสี
น้ำท่วมเขาเห็นแต่ใบบี้น้ำท่วมสังกะสี
มึงเนี่ย มื้อวานนี่ยังบ่ทันฮอดเด้อพี่น้องมื้อนี้ขึ้นแล้วครับ
ป้า
มึงเนี่ยน้ำท่วมเขาเพิ่น
มาเบิ่งพี่น้องค่ะ
ใจตนเล่า
โคตรพวกกับโม่บักแตงอีหลีเบิ่งดู มาส้มสวนได้บาดข่อยนอนเขาก็ลุก เบิ่งดู พี่น้อง
นี่ขนาดหลอกไม่ได้นี่
น้ำห่วยมาบักแข้ง แม่ป้าข่อยก็เลยสิบ่ได้เกี่ยวบัดนี้น้ำท่วมว่ากำลังเขากำลังงามจะรู้ตน แต่ว่าข้างบนอาจจะได้เกี่ยวอยู่ดอกมั้ง ข้างบนอาจจะได้เกี่ยวหรือสีงามซื่อๆคันเอาปุ๋ยมาหว่านเป็นหมากมันก็มันก็อาจจะได้เกี่ยว
วิลงรุ่นนะแม่เนาะ
เป็นน้ำบุญวาสนาเด้พี่น้อง การที่เฮ็ด การที่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็ปลูกเครื่องหัวเครื่องสวนนี่คันบ่มีบุญวาสนาก็งามซื่อๆบ่ได้กินหมากบ่ได้กินผล แต่ว่าคันบุญวาสนามีเฮ็ดหยังก็ได้กิน ปลูกผักปลูกหญ้าอิหยังก็เป็นหมากเป็นผล ได้เบิดซุแนว
อือปี๊ดพี่น้องมันเนี่ยถ่วมครับ ดีแต่เอาใดขึ้นเลยเนี่ย
ไหลเบิ่งไหล เอาขึ้นแล้วมันบ่
อากาศบอกเพิ่นตั้งแต่มื้อวานมื้อก่อนแหละครับ
นั่นนั่งเอา
น้ำปลูกปลูกไผ่ป่ะครับนี่
ต้นไผ่
ข้าวโพดก็สิได้กินแล้วแม่นางปลูกปาด
คือบ่เอาอันต้นไม้เลี้ยงนั่นน่ะนุเม็ด
บ่
ต้นไผ่เลี้ยงนะ ไผ่หยังไผ่บ้านติ รับขวัญบ่ ต้นไม้ไผ่เลี้ยง
นี่ครับเอาขึ้นเราได้
ฟาดมาเป็นตาลเอาออกยากแท้นี่
ยังมันออกยากมันทับกัน
ตามเป็นตาทรงตน
บ่อันนี้อันเอามาแล้วบัดนี้ไม่ได้เฮาเอาออกเฮ็ดจังไดบัดนี้สุมเลยติสุมไฟเลยติ
ใกล้จุดแล้ว
เฮ็ดเที่ยเดียว
บ่ยังมันก็ปลดคอยปลดเอาตัวเนาะ
นี่ว่าแม่นนั่น
มานี่
ให้มัน
ว่าแม่นปลดเอาเอาใส่ด่างได้เที่ยเดียวบัดนี้พอปลดเอาปลาออกแล้วก็สุมไฟไปเลยจังซี่นี่ติ
มือนอนมือนี้ฮอดหกโมงแลงสิแล้วอยู่บ่นี่ปลดนี่โอ้ยเต็มเลยพี่น้อง
อ๋อมีที่ของเพิ่นอยู่
โอ้ มัดขั้วปลาเด้อมาเด้อมา เธอเบิ่งนั่นไล่กะละมังเห็นบ่เนี่ยอากลากอยู่นี่ หา หาเบียกซอยกัน
การสิบ่ถืออีกเด้ สยามขึ้น
บ่ธรรมดาพี่น้อง
หลายครับเพราะแต่เจ้ามัน
แต่ว่าตอนนี้น้ำก็ยังไหลมาอยู่
หลายอยู่ยังยังยังอ่อนแล้วล่ะ
น้ำยังไหลบุ่นๆมาอยู่ อืม
หมู่บ้านนี่หลายครับ
ไว้อ้อนหยังมันขึ้นมาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปุ่นปุ่นปุ่น
นั่นเราเราจากมา
ขอนแก่นตกแล้วพุ่น
เอามันมามันตัดสุกันลงทุนซื้อด่างอันนี้เองเนาะ
นี่
ไปบ้านเอง
เราได้บ่นี่
มื้อเช้าได้อยู่
แหกับมานี่
รอบ เออแหแหรอบสองบ่ได้
เราลงกันจังสี่บ่ได้เนาะ
จ้ะ
อืม
แล้วมันเนาะเราอยาก
สู่สู่เฮ็ดจังสี่บ่ได้อันนี้ดีกว่า ดีกว่าตึกแห ไปเข้าไปเบิ่งไฟทางนี้บัดนี้เบิ่งไฟทางนี้เราไปเบิ่งไฟทางครัวบัดนี้ เบิ่งพี่น้องผักอีตูกับพืชบ่อยากผักติ้วก็เต็มอยู่
อันนั้นของสันอันนี้ก็ของสันของสันหมดนี่ล่ะ
ต้มส้มต้ม
ของพระติ
บ่ของสัน
ก็ของพระตัว
โอ้เพิ่นสันน่ะ
หมูฮาด
มุกสิ
อ้าวคนมุกนะ
โอ้หัวตะมี หัวตะเห็นนี่ล่ะ เริ่มหัวตะสลาดแล้วเริ่มสลาดแล้ว
บอก เอฟ ซี นะฝนถามหาวันนุ่มเอ็ดหาปลาบอนี่ครับพี่น้อง นี่ล่ะ
เบ้าตุ้ยสลาดแล้วเด้อพี่น้องเริ่มมีมุกแล้ว
ได้คักได้แน่แล้ว
โอ้โห อันนี้ย่องกันบ่เนี่ย
แล้วเป็นเอฟ ซี นำเจ้า
อันย่องหรือว่าหยังกันเนี่ย
ได้มาไล่ความ
ย่องหรือว่ากันทั้งอ้อม
แล้วบ่เป็น
บ่ได้ย่องนี่ล่ะเอาบ่ได้เว้านี่
ผู้เสียงดีๆนะ ตัวเสียงดีกว่าหมู่เด้
เบียร์
นานเห็นว่า
เบื่อเลยตินะ
นี่เลยหาบเอาน้ำหาบเอา
โชลีมันนั่น เสียงดีเด้พอกับแม่
อีหยังนั่นน่ะเสื้อดีเสียงดีได้ไผนะ ได้ไผบอกไม่ด้วย
อ๋อได้พอแล้วเนาะ
เพื่อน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 
หมอหมอเสียงดีเด้
เพื่อน
ไปพุ่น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 หายาแล้วพุ่น <laughs> ตีนกล่องมันสิปลดบ่แล้วไง
อันนี้ก็เน่าอันนี้ก็เน่า ไปเสียที่เจ้าของของของเน่า
ว่าพี่น้อง
ไปกลางไฟย่างตัวแบบคุณมีหอดปลานิ่นปลาขาว ตัดหัวตัดหัวเลยนะ
สวัสดีครับเพื่อนมัด
อืม สวัสดีค่ะ
เต็มกะละมังทางคุณก็เต็มด่างทางพี่ก็เต็มกะละมังพี่น้องนี่ล่ะอย่าดูถูกนางเด้อ
ไปปลาติ
เออ
สวัสดีครับแอดมิน
อย่าดูถูกนางเด้อว่านางหากินบ่เป็นนั่น
เอฟ ซี ก็ถามถามว่าหนุ่มเอ็ดไปหาบ่บ่ต้องห่วงครับ <laughs>
เจ้าก็เบิ่งดูนั่นมื้อเจ้าเบิ่งอยู่นั่นได้คักบ่ได้แต่ว่าปลดกับบ่ทันพี่น้อง
บ่ทันครับ
ปลดจะว่าอันไทบ้านมาปลดซอยป๊าดเฮ็ดสมเนาะโอ๊ยอย่าเฮ็ดเถาะมันกินยากเฮ็ดทอดอย่างเดียวเปียบทอดอย่างเดียวเนาะมักมักไว้แช่ตู้เย็นไว้คั่วหรือแช่ตู้เย็นไว้เลยจ้ะเอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อ
จนเดียวพี่น้องมาซอย แม่นไปปลดปลาซอยเพิ่นก่อน
เอออันอันบ่าวตุ้ยสิไปปลดปลาซอยอันหนุ่มเอ็ดพะนะคุณแม่ก็จะนั่งพักผ่อนอยู่นี่ล่ะเอาเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบบักกูดพร้อมทั้งหมากกะโลงนำอย่าลืมเด้อค่ะแสน Subscribe คันได้แล้วก็สิมีรางวัลลุ้นกันนะคะ
แอดมินก็สิไปหาดังไฟ หาตะไคร้
เอ
หาข่า หาแนว
อย่าง
แต่ก็
มาย่าง
ย่างแล้วก็ฝานบักฮุง
ปลาอำนาจโพกฤทธิ์ด้วยเนาะ
ฝานบักฮุงจ้ะ
ครับ
แม่แอดมิน
แล้วก็สิให้ป้าอำนาจ
ว้าวก็เป็นตาย้านจังนี่
มาลาบปลาให้กินถ้าบ่มาสิไปนำฮอดเรือน
อืม
<laughs>
<laughs> เอามีเข่าไปละมาเข่าไปละมัด <laughs> เอาพี่น้อง เอาไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อคลิปนี้คลิปหน้าเฮาค่อยว่ากันใหม่โพดโพบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้ม
โม่มักแตง พันนะ
พันนะเอามาโหลดเถาะเอามาโหลดเถาะหลายหลายหลาย